ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก หกศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาเสียดายจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปด มาแปดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแปดเนี่ยกันวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะพี่น้อง มาหลักร้อย หลักหน่วยล่างพร้อม ครับ หกแปดหกเก้า ออกเก้าแปด ฮะวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อดอนระยองนะครับ
แม่กินแม่กินมันกินกะทิ
ครับลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง
แม่ก็ตั้งมาค้าง อืม เอาเรื่องเรื่องเงินกูหมดแล้วมาซุมึงเอาเงินมา
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง
กูบ่มีเงินซื้อแล้ว มึงหันกับพากันเอาไปคนละเศร้า กูบ่ได้หาเงินกูบ่มี
ครับหกกับเจ็ดนะครับ
มาว่าไง สาวลาว บ้านคนลาวเป็นแต่กี้บ้านคนไทย บ้านบ้านนอกเราก็เป็นแต่ว่า บอกของยายกูจัง คนบ่รู้เรื่อง แท้
ครับส่วนจับคู่เด่นนะพี่น้องเนอะ
กูไปหมอก่อน มึงบางอย่างจะมาซักขึ้นหลังมันออกกันเลย กูบอกว่าเป็นร่างกูเขียว
หกหก
อืม
หกเจ็ดนะครับ
มึงถามยายหม่อนยายมาดีว่ายายก็ต้องสาวคน
ครับหลักเจ็ดนะพี่น้อง
เขามาเขียวกันมัด เราต้องหาเอาก็เห็นกันกับผู้นี้ก็เป็น
เจ็ดสี่
ไกลๆนี่ยายม่วน ยายม่วนเอ๋ยยายม่วน
เจ็ดเก้านะครับ
อืม
ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง
นั่น บอกกูว่าเข้าใจมันบอกมากปากมันบอกอีหยัง
ครับหกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ
ยายเห็นเห็นกินเห็นเฮ้ย ว่าขนมเกียแล้วมันหยังไง อืมถามว่ายายกินได้ล่ะ
ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง
ตอนว่าแซ่บ อืมหอมเป็นถึงว่าจักเขา อืมนั่นละนั่นละ
หกเจ็ดสี่
เอาย่างมันว่า ยายแย่ยายนี่มาเป็นเจ้าแต่งตัวสาม
หกหกเจ็ดนะครับ
ยาย
สองหางพี่น้อง
มาเที่ยวกันเลย ออกจากออกจากตรงนี้
ลมดีๆพี่น้องเอ้ยลมหนาวมาส่ง ครับพ่อแต้มลืมเขียนชื่อเพิ่นนะพี่น้องเนาะ พ่อดอน
จากทางเรื่องนี้ก็มียายผ้า หมาสองตัวมาข้างกว้างถึงละล่างไป
ครับพ่อแต้มโอดพ่อเพิ่นโทรมาบอกนะพี่น้องเนาะ ครับ หกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อจับคู่เด่นหกหกหกเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดเก้าหกเจ็ดสี่หกเจ็ดโอ้หกหกเจ็ด ครับเลขสามตัวพี่น้อง ครับเน้นหกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะพ่อดอนลาวนะครับ เอาคอยเข่าคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด
ตายเขาว่าแต่ผู้ใดผู้หนึ่งเรามาโทษ
ลาวพัฒนาพ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด ครับจับคู่เด่นหกหกหกเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดเก้าได้พี่น้องเด้อ ครับหกเจ็ดสี่หกหกเจ็ดนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ
มือหนึ่งจับ
ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม